สวัสดีครับ ผมนายปวริศ บุญโสภามาทำใบงาน
เหี้ยมันถึกจังวะ
torque control นะครับ เริ่มต่อวงจรนะครับ ไฟบวกครับ เข้าขา R ขาที่1นะครับ
เออ
ไฟลบนะครับ เข้าขา R ขาที่3นะครับ
ไม่มีใครตีกูเลย
ขาที่2มาเข้าที่ไฟบวกที่ดิจิตอลโวลต์มิเตอร์นะครับ แล้วก็จ้ำขาลบมาครับ เข้าที่ไฟลบดิจิตอลมิเตอร์นะครับ
บอลออกอะไรที่มันตี
บวกเข้าบวก
damage อะแล้วก็ตีเร็วๆ
ลบเข้าลบ
เอา เปิดกูก็เอาอะ
เรามาเริ่มทำเขียนวงจรกันนะครับ New Servo เปลี่ยนเป็น KT ครับ Setting ที่ 1.5 กิโลวัตต์นะครับ มาที่ Parameter Editor PN 001 Control Mode Selection นะครับ เปลี่ยนเป็น Torque Control Analog Command นะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่ 013 Torque Limit นะครับ เอาเป็น 100 พอนะครับ มาที่302 นะครับ Speed Command Scale นะครับ เอาแค่ 20 พอนะครับ คูณ 10 เข้าไปก็เป็น 200 นะครับ มาที่ 312 Soft Start Acceleration Time เปลี่ยนเป็น 10 Soft Start Deceleration Time เปลี่ยนเป็น 10 นะครับ S ขูด Acceleration Deceleration Time Setting เป็น 10 นะครับ มาที่ 318 Torque Command Direction Designation Selection เปลี่ยนเป็น Method for Designating the direction for the torque command by digital input T-sync ครับ 319 Torque Command Scale เปลี่ยนเป็น 10 นะครับ มาเปลี่ยนที่ 321 นะครับ Speed Limit Value Setting เป็น 200 นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มรันโปรแกรมครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ อัปโหลดโปรแกรมนะครับ มาที่ Monitor Real Time Test นะครับ ติ๊กถูกให้หมดนะครับ กดปุ่ม Start นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับ มอเตอร์นะครับ แล้วดูค่า torque กันนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ค่า torque อยู่ที่ 20 นะครับ สามารถเพิ่ม torque ได้นะครับ พอเพิ่ม torque แล้วผมจับไม่อยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ torque จับไม่อยู่นะครับ สามารถปรับลดลงมา สามารถให้จับได้นะครับ ครับ speed ก็คงที่นะครับที่ 200 นะครับ ครับขอบคุณครับ